สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ต แล้วก็สมาร์ทโฟน วันนี้ยังคงเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ leonardo ai นะครับ ซึ่งเป็น AI Image Generator ที่ช่วยให้เราสามารถสร้างรูปภาพได้อย่างรวดเร็ว วันนี้จะเป็นเรื่องราวของ prompt generation นะครับ โดยปกติแล้วเวลาที่เรา generate รูปภาพเราก็มักจะเขียนข้อความหรือว่า prompt เข้าไปในช่องทางด้านบนนะครับ แต่ทีนี้บางคนก็บอกว่าอยากจะเขียน prompt สั้นๆ แล้วก็ให้ได้รูปภาพสวยๆ จะต้องทำยังไง วันนี้นะครับ prompt generation คือคำตอบที่จะเข้ามาช่วยเราในการที่จะเขียน prompt สั้นๆ แล้วก็ให้ Leonardo ช่วยจัดการเขียน prompt ยาวๆ ให้กับเรา แล้วก็นำ prompt นั้นนะครับ ไป generate รูปภาพ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราจะมาเริ่มต้นกันเลย แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมอยากจะพากลับไปยังหน้าแรกกันก่อน เดี๋ยวจะไม่เข้าใจนะครับถ้าหากว่าใครนะครับยังไม่เคยมี Leonardo ใช้งาน ยังไม่เคยเข้าสู่ระบบเลย แนะนำให้ดูที่คลิปวิดีโอมุมบนขวามือนะครับ ก็จะมีวิดีโอแนะนำให้คุณก็ดูวิดีโอนั้น แล้วก็เข้าสู่ระบบให้เรียบร้อย แล้วก็เข้ามา generate รูปภาพกันนะครับ แล้วก็ข้อเน้นย้ำเพิ่มเติมก็คือว่าถ้าหากว่าคุณจะใช้ Gmail ในการเข้าสู่ระบบเนี่ย ผมแนะนำให้คุณสร้าง Gmail ใหม่ จะเป็นอะไรที่ดีกว่า เพราะว่าจะช่วยในเรื่องของการใช้ Gmail อันใหม่กับในส่วนของ AI ได้หลาย ๆ ตัว แล้วก็อีเมลที่เข้ามาก็จะได้ไม่ต้องไปปะปนกับอีเมลที่เราใช้อยู่เป็นประจำนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค เรามาดูขั้นตอนกันเลยหลังจากเราเข้ามาในเว็บไซต์ของ Leonardo เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาที่เมนูที่ชื่อ AI Image Generation แบบนี้เลย โดยปกติเรามักจะพิมพ์ข้อความในช่องนี้เพื่อให้เขา generate รูปภาพ แต่ในวันนี้จะมาแปลกกันสักนิดนึง เราก็จะใช้ตัว Leonardo ช่วยเขียน prompt ให้เราด้วย แล้วค่อย generate รูปภาพเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย ไปลองดูกันเพิ่มเติมเลยนะครับอ่ะเรามาที่ Google แปลภาษานะครับ ผมได้เตรียม prompt ที่ผมจะใช้สั้นๆเอาไว้นะครับ บ้านสไตล์ญี่ปุ่น แล้วก็พื้นหลังภูเขาไฟฟูจินะครับ เราก็เอาไปใส่ในฝั่งของภาษาไทย แล้วก็ให้เขาแปลออกมาเป็นภาษาอังกฤษนะครับรอสักนิดนึงให้เขาแปล โอเค ก็ได้มาประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าข้อความไม่ได้ยืดยาวอะไรนะครับ เราเอาข้อความตรงนี้นะครับ ไปใส่ในส่วนของ prompt generation คลิกไปเลยครับที่ prompt generation จากนั้นก็เอาข้อความวางตรงนี้ได้เลยครับทีนี้ทางด้านล่างนะครับ number of prompt to generate เนี่ย เราสามารถเลือกได้ 2 4 6 8 นะครับ ลองเลือก 8 ไปเลยก็ได้ เพราะว่าไม่ได้เสียโทเค็นแต่อย่างใดในส่วนนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็มาคลิกที่คำว่า ideate ตรงนี้นะครับ คลิกไปเลย ก็จะเห็นว่าเขาก็จะทำการ เขียน prompt ให้กับเราใหม่นะครับ ซึ่งก็จะเติมข้อความให้มันมีความยาวมากขึ้นนะครับ แล้วก็เวลาที่เราต้องการจะแก้ไขปรับปรุง prompt ตรงนี้เนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ โดยการคลิกที่ลูกศรตรงนี้แล้วก็เลือกเมนู edit เราก็พิมพ์ข้อความเพิ่มเติมเข้าไป อย่างเช่นผมบอกว่าผมอยากจะใช้คำว่า photograph เพิ่มเติมเข้าไป แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Done นะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการให้ทาง Leonardo เขียน prompt ยาวๆให้กับเรา ทีนี้ เราไป test กันเลยครับ เราก็คลิกที่ปุ่ม generate ได้เลย หลังจากที่เราคลิกที่ปุ่ม generate ได้แล้วเนี่ยเขาจะอ้างอิงอะไรครับ เขาก็จะอ้างอิงจาก fine-tune model ที่เราเลือกเอาไว้นะครับ แล้วก็ลักษณะของ fine-tune model เพิ่มเติม แล้วก็ตัว number of image เนี่ยเราตั้งค่าไว้อย่างไรก็จะได้แบบนั้นนะครับ ในส่วนของ prompt magic จะเปิดหรือไม่เปิดให้ทดสอบไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าหลังจากที่เราได้ prompt จาก ในส่วนของ prompt generation มาแล้วเนี่ยจะเห็นว่าเขาเขียนยาวๆ แล้วก็ภาพก็ออกมาดี ทีนี้ถ้าเราจะกลับไปเพื่อไปเอา prompt generation ตัวอื่นมาลองใช้งานต้องทำยังไง ก็คลิกไปตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่หัวข้อที่ 2 นะครับ แล้วก็ลอง generate ดู ลองไปดูกันว่าภาพที่ได้จะเป็นยังไง ก่อนที่เราจะกลับไปนะครับ หลังจาก generate ภาพนี้จบแล้ว เดี๋ยวเราเปลี่ยน fine-tune model กันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยน fine-tune model เป็น ในส่วนของ SDXL 0.9 บ้างนะครับ ลองดูแล้วก็เป็น Leonardo Style แล้วก็ใช้ตัว Prompt Magic นะครับ ก็เปิดด้วยก็ประมาณนี้ และเดี๋ยวเราไปใช้ในส่วนของ Prompt Generation หัวข้อที่ 3 นะครับ ลองมาดูกันว่าภาพที่ได้จะเป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นสังเกตเห็นว่าเวลาที่เราใช้ตัวของ prompt generation เนี่ยภาพที่ได้จะไม่ค่อยบิดเบี้ยวนะครับ แล้วก็จะมีลักษณะออกมา ค่อนข้างดีนะครับ ต้องบอกว่าแบบนี้ อันนี้อาจจะมีหลุดบ้างเบี้ยวบ้างอะไรก็แล้วแต่ อันนี้อาจจะเป็นเอฟเฟกเป็นลูกเล่น เราสามารถนะครับนำ prompt ตรงนี้ไปแปลใน Google แปลภาษาดูก็ได้ว่าเขาเขียนอะไรในลักษณะอย่างไร เราจะได้ยึดลักษณะของการเขียนตรงนี้เนี่ยเป็นแบบอย่างในการเขียน prompt ครั้งต่อไปด้วยก็ได้นะครับ อย่างเช่นอันเนี้ยผมบอกว่าเอ๊ะอยากรู้จังเลยเขาเขียนมาประมาณไหนนะครับ จับสลับกันสักนิดนึงอ่ะเอาภาษาอังกฤษขึ้นหน้า แล้วก็วางข้อความลงไป บ้านสไตล์ญี่ปุ่นที่มีชีวิตชีวาพร้อมภูเขาไฟฟูจิ ที่มีชีวิตชีวาเป็นพื้นหลังล้อมรอบด้วยท้องฟ้าสีส้มสดใสเห็นไหมครับ เวลาเขาเขียน prompt ออกมาให้เราเนี่ยเขาเขียนในลักษณะของการบรรยายเป็นพรรณนาออกมา แบบนี้ก็ทำให้เรา มีไอเดียในการที่เราจะไปเขียน prompt ต่อไป แต่ว่าถ้าหากว่ามีฟังก์ชันนี้แล้วเนี่ย ผมก็เชื่อแน่ว่าเราก็จะใช้ฟังก์ชันนี้กันบ่อยมากขึ้น เพราะว่าเราเขียนสั้นๆ แล้วก็ Leonardo เขียนยาวๆให้กับเราเนี่ย ก็จะเอามา generate รูปภาพ แล้วก็ทำให้ได้รูปภาพที่สวยงามมากขึ้นแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากที่เรา generate รูปภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการ upscale นะครับ การ upscale เนี่ยเราสามารถเลือกได้หลายรูปแบบ ซึ่งแต่ละรูปแบบเนี่ยถามว่าเขาทำการ upscale เหมือนกันไหมก็ต้องตอบว่าคล้ายๆกันนะครับ อาจจะมีบางตัวใช้กับภาพบางชนิดอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการได้มาก็คือภาพขนาดใหญ่ที่มีความชัดเจน เพราะฉะนั้นแล้วตัว upscale เนี่ยผมแนะนำให้เลื่อนเมาส์ขึ้นมาบนรูปนะครับ แล้วก็ใช้ตัว upscale ตัวนี้ได้เลย แล้วก็คลิกเมาส์ไปนะครับ ในระหว่าง upscale เนี่ยรูปภาพที่เป็นวิดีโอของผมอาจจะมีอาการกระตุก กระตุกหรือไม่กระตุกก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าตอนนี้ผมใช้ทรัพยากรเครื่องมากน้อยแค่ไหนอ่ะเขา upscale เสร็จแล้วทีนี้เราก็คลิกไปที่รูปภาพ ให้ภาพนี้ขยายขึ้นมา แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหลังจาก upscale แล้วภาพมีขนาดใหญ่แล้วเนี่ยมีความคมชัดมากน้อยแค่ไหน เราพอที่จะเอาไปใช้งานได้หรือเปล่า พอที่จะเอาไปใช้ในโซเชียลได้ไหมนะครับ แต่ว่าภาพใน ขนาดเท่านี้ขนาดใหญ่ ๆ แบบนี้เอาไปใช้ในโซเชียลได้สบายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ส่งไลน์โพสต์เฟซบุ๊กอะไรพวกนี้เพียงพอนะครับสำหรับการนำภาพนี้ไปใช้งาน เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราทำการ generate รูปภาพแล้วก็ลอง upscale ด้วย แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าการ upscale ในทุกๆ ครั้งเราก็จะต้อง เสียโทเค็นไปด้วยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องรับรู้เอาไว้นะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือภาพรวมของการใช้ prompt generation นะครับ ซึ่งผมเชื่อแน่ว่าถ้าหากว่าคุณใช้ prompt generation เป็น คุณจะสามารถ generate รูปภาพด้วย Leonardo เนี่ยได้ดีมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และถ้ามีคำถามใดๆเกี่ยวกับการใช้ prompt generation อย่าลืมนะครับ พิมพ์คำถามของคุณเอาไว้ใต้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ จะเข้ามาตอบในทุกๆคำถามเพื่อให้คุณสามารถใช้ prompt generation ได้ดีแล้วก็ถูกต้อง EP นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ